แล้วแล้วพี่น้องนี่ เบิ่งเบ้ย ใครว่าพี่น้องนี่เห็นปะ พวกน่ะ เห็นว่างามบ่พี่น้อง จัดไปพี่น้อง มามากินน้ำกันนี่ แซ่บ
ขึ้นตัวเลข เฮ็ดน้ำตกเฮ็ดน้ำตก
สวัสดีครับเขยลาวพากินพาเที่ยวครับ มื้อนี้อ่าเขยลาวมีเมนูเด็ดครับเป็นอ่าปลาจาระเม็ดนะครับ สิเฮ็ดเมนูนึ่งมะนาวนะครับ ก็ค่อยชมค่อยติดตาม อ่าให้ในเด้อพี่น้องเด้อนะอยู่กับท่อมหลังเก่าแล้วครับนี่เห็นนะกระท่อมหลังเก่า นะครับ ที่ เฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นล่ะ หลังเลิกงานเนาะ ก็เฮาเลิกงานมาเฮาก็ มาอยู่มากินอยู่นี่แหละพี่น้อง ไปไปเบิ่งเมนูเฮา นะครับ ก็ได้ปลาปลาจาระเม็ดมา ได้มาแตะโดนแล้วพี่น้อง เฮาแช่ตู้ไว้เนาะบ่มีเวลาเฮ็ดนะครับ ก็ค่อยๆเฮ็ดไปมื้อละเมนูนะครับ หลังจากที่เฮาผัดเผ็ดปูปลามาอ่าคลิปก่อนน่ะ อ่าคลิปนี้ก็สิเฮ็ดเป็นอ่า อ่าหนึ่งหนึ่งเมืองนาวปลาจาระเม็ดนะครับ นี่ครับปลาจาระเม็ดพี่น้อง โตประมาณจักเจ็ดแปดขีดนี่แหละ ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง ตัวใหญ่เห็นมัน ลุกเห็นปะ นี่ละสิเฮ็ดมื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูเด็ด นะครับ ปลาจาระเม็ดหนึ่งบักนาวนะครับ คอยชมคอยติดตามไปเรื่อยๆ ปลาหมึกมาย่างอยู่ในหัวได้สวนพี่น้องมึงนี่ คักบ่ กินย่างปลาหมึก อืมแซ่บๆย่างปลาหมึก พ่อค้าปลาหมึกก็มาขายอยู่ในสวนพี่น้อง เออ
ของแท้ของแท้
ปลาหมึกเพิ่นงามๆพวกไหนเห็นบ่น่ะ
ของแท้ของแท้
สุดยอดว่ะ แซ่บครับ
แซ่บแซ่บ เอาหมดไปเลย
และบริการ
ปลาหมึกย่าง
อืมปลาหมึกย่างนะครับ
เบอร์โทรไม่ใช่แล้วเบอร์โทรนี่ไม่ใช่
ครับเอาตะไคร้มาใส่เอ่อหม้อหนึ่งปลาก็ เนี่ยตะไคร้ก็อยู่สวนเท่านี้แหละ นะครับ เห็นไหม สองหัวพอ ประดับข้าวครับ นี่ครับ ห้องพื้นด้วยใบมะกรูดตะไคร่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเราของนะเดี๋ยว
ปลา เออพี่น้อง ปลาตัวใหญ่ๆครับ ไป หมอหล่นหมอเลยที่เนี่ยบัดนี่ โอ้
ว่าของกินนี่ไว้ โอ้ยเรียกอีข้านที่ตาย
ไป
โอ้ย
เออเดี๋ยวหนึ่งก่อนยังสิใส่ผักที่หลังพี่น้องให้หนึ่งปลามันสุกก่อนแล้วก็เดี๋ยวห้อยผักที่หลังนะครับมันผักมันจังสิบ่เปื่อยเนาะ เดี๋ยวสิตำน้ำจิ้มรสเด็ดๆใส่เลยพี่น้อง
มีตับโอ้คนหันแบบพี่อันนี้ตับอะไร ตับอบไม่เอาพี่เอาใส่ไปเลย
ไอ้ตัวนี่หอมไม่ใส่
ร่างกายห่างขอพักใส่น้ำแบบ ไป
ข้างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอปลาสุกก็ใส่ผักลงเลย นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะตำน้ำจิ้มครับ พอคั่ว ทางพะเยาเฮ็ดหยังเนาะทางนี้
มกขี้ปลาวะนี่
หมกขี้ปลา
มีปลาบ่กินกินขี้ตัว
เออ โอ้มันหยดๆเดี๋ยวนี้ ผมลำเนาะหมกขี้ปลาเฮา
ตัวปลามีมากินหากินขี้
<laughs> แล้วเสียบเนาะ หมกขี้ปลา
ปลา
อ๋อถอนเอาถอน โอ้ยมีการป้อนกันร่วม ครับฉี่ปลาคั่วแล้วนี่หมกแซ่บๆกำลังคั่วอยู่ครับ เชฟเฮากับเชฟไอ้ เนี่ยเชฟพะเยานี่ละหมกขี้ปลาส่วนเขยลาวก็สิเฮ็ดเป็นอ่าเมนู อ่าปลาจาระเม็ดหนึ่งบักนาวนะครับ อันนั้นก็ฟันพื้นปอกๆได้ทุน ทางนี้ก็ผ้าฟืนใส่หม้อใส่เตาแล้วพี่น้อง หลิวเติ่งหัวเฮา <laughs> ฉายาไหมหลิวเติ่งหัวมันว่า นี่ครับพี่น้องผักที่ใส่ผักกาดขาวนี่ครับ
กระเทียมมันมีป่ะนี่
กระเทียมย่างอยู่นะ
มีอยู่
ผมซื้อมาว่ามันย่างอยู่นี่ นี่ครับ นี่นั่นนี่ ก็ขึ้นช่ายผมก็หอมเข้าไปจักหน่อยครับ เดี๋ยวเราปลาสุกก็เขาก็ใส่เลยผักนี่พี่น้อง
เดี๋ยวยกอันนั้นเราเดี๋ยวไปเก็บใบอันนั้นมา
เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็คือเก่าพี่น้องมืดคือเก่านะครับ นี่แหละคือสูตรเขยลาวนะครับเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็มืดตึ๊บคือเก่าแล้วครับกินข้าวแลงหมดละหมดละ นะครับ เอามื้อนี้ก็มี อ่าหลานน้อยมาเล่นน้ำกับน้องปอยครับลูกสาวเคยล่ะเอ้ยเคยเล่านะครับนั่นนี่นั่น ครับมาเล่นน้ำกันสองคนอยู่กระท่อมนะ
เล่นมากันนะมันยืด
มันบ่ค่อยปานใดดอกบ่ค่อยถือกันปานใด เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ตำเครื่องสิหมก อันขี่ปลาแล้วพี่น้อง
เอาจะไข่ให้ไหน
จะไข่จะไข่
คุณ
ครับผม
จะไข่จะไข่ยายเขียวเอาจะไข่
เอาจะไข่นะ เอาจะไข่นะ ภาคเหนือจะไข่ภาคอีสานเรียก ไอ้ฮะ
ใช่ไหม ตะไคร้ภาคภาคกลาง
ภาคอีสานเรียกหัวยิงไข่ ภาคเหนือเรียกจะไข่
เบิ่งไข่ตัดผงชูรสนี่
ส่วนนี้มึงนะมึงนะพี่น้องมึง สองสองฟังนี่นี่ ตัดสองฟัง ผู้ใดมักหน่อยก็ใส่หน่อยครับมันมีสองสองระบบ หนึ่งหูใหญ่หูน้อย
น้ำไหมน้ำไหม น้ำมามา
ดังไฟย่างหมูครับพี่น้อง
จ้าจ้าอย่าง
เดี๋ยวจักหน่อยก็สิ ย่างหมูซื้อหน้ากากหมูมาย่าง อีกเมนูหนึ่งนะครับ เพิ่มเติม คือย่าง หน้ากากหมู เสียงคกดังปักปัก ปักปัก คกใบเก่าพี่น้อง เดี๋ยวคกเร็วๆเคยเล่าก็สิตำน้ำจิ้มต่อ อันนี้เบิ้น
เอาคายใส่
ไอ้เบิ้นตำเครื่องใส่ หมกไอ้ปลาไอ้หมกไอ้ขี้ปลาก่อน นี่หั่นหั่นใส่หมก
เอามาเหมาะแก้วน้อยนี่
เอาเป๊กเป๊กเป๊กปึ๊บอืมแก้วแบนเฮาเนี่ย
เออ อืม
ขายดีขนาด
พูดพูดพูด
บอย
หู
โอ้ใส่ยังนี่
เอาอีโต้เอาอีโต้
ไปตัว
สูตรอีสานด้วยนี่
ของแท้ เห็นว่า
เคยเฮ็ดเนาะสูตรอีสานเนี่ยเนี่ยไปทั่วแล้ว
จำสูตรบ่ได้พี่น้องเฮ็ดประจำจำสูตรบ่ได้เพิ่นว่า
เออ
เอาแล้วแต่ครับ แล้วแต่สูตรไปสูตรมันล่ะ
ไปไปนางก็ดึงไปไปนางก็ดึงมาเกเทศเกเทศเกเทศ
เฮ็ด ตัวน่ะ
มาใส่รองเท้าก่อน
เอ๊ะไอ้ยังก็ห้องอย่างวะ
โอ้หมกเลยพี่น้องนี่โอ้ยว่าไง จ๊ะ
ย่างหนาเลย
นี่แหละของแท้เบิ่ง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 
ที่มีบ่กินกินขี้ เออ
ขี่ปลา
ขี่ขี่คุณภาพหรอก
ตามด้วยจะไข่ หรือหัวยิงไข่บ้านเฮาเลยพี่น้อง
ใบมะกรูดใช่ปะเออมะกรูดใช้อีตู้ดิ
โอ้ยเขาค้นไปอ่ะ หลายดอก พอหรือเปล่า
เนี่ยเอาสิบ่พอสิกแล้วบ่นั่น
เขามาเบิ่งมาถ่ายรูปเจ้านี่นี่ พระเอกเลยเป็นเป็นพระเอกเลยนะเป็นเป็น
ใส่หลาย
ใส่ ใบขี้หูด คนลาวเอิ้นใบขี้หูดเนาะ บ้านเฮาเอิ้นใบมะกรูด นะครับ
สารเนี้ยเขาห้องใบอย่างใบมะกรูด
อืม ว่าภาษาเหนือเอิ้นใบหยังก่อ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดคือกันละกับอีสาน
แต่ถ้าไอ้อย่าง เมืองแปรเขาห้องอย่าง
เออ
ใบมะกิ้วบอก
บักกิ้วเมืองแปรเอิ้นใบบักกิ้วติ
โอ้ย
<laughs> แต่ว่าไอ้ลาวเอิ้นใบขี้หูดว่าซั่นว่า มันนี่เป็นคล้ายๆหมากมันคล้ายๆหูดสามเป่าเนาะเพื่อน ใบมันเป็นตุ่มมาตำ เริ่มห่อแล้วพี่น้อง
ยัง
หมกหอมห่วยๆแล้วนี่ เนี่ยเนี่ยของแท้นี่ของแท้ อันนี้คือเชฟเหนือ กับเชฟอีสาน ปะทะกันนะครับเมนูใดสิเด็ด <laughs> ตามน้ำจิ้มนะครับ มีน้ำจิ้มราด นะครับหนึ่งปลาแล้วก็จีราด แซ่บ สูตรเคยแล้วเด็ดๆครับ
ของน้องเด้อบ้าน
สูตรเคยแล้วสิใส่เครื่องปรุงเลยครับพี่น้อง ใส่หมดเลยทุกอย่าง ต่อไปตำทีเดียวก็คือใส่บักนาว ก็จบแล้วใส่บักนาวใส่ อ่า น้ำกระเทียมดองก็จบแล้ว รอราดอย่างเดียวครับพี่น้อง ใส่บักนาว สักสามลูกพี่น้องเปรี้ยวกิ๊ดเลยหนึ่งมะนาว
สามกีบ
โมเมนต์สามลูก
อ๋อสามลูกเลยไป สามกีบ
หนึ่งมะนาว นี่แหละ มะนาวหอมๆครับต้องเปรี้ยวหวานเข้ม สามรสครับ
ก็ตอนนั้นมันหลายเนาะแต่มันบ่หอมมันนั่น
ครับนี่น้ำจิ้ม ราด ปลาหนึ่งเมืองหน้าครับอืมพี่น้อง ของแท้
อ๋อนี่จะย่างเหรอ
แท้บ่นี่ รสเด็ดครับ สามรสเปรี้ยวเค็มหวาน เปิดฝาพี่น้องวันนี้โอ้ยเบิ่งปลา สุก งามบ่พี่น้องบ่น่ะ วันนี้สิใส่ สิใส่ผัก ห้วยนาครับ อ่ะ นั่นหลิวเตอหัวเฮาล่ะพี่น้องเอ้ยใส่ผักให้นี่เห็นบ่นี่ มืดเนี่ยจักหน่อยเด้อ อ่า ยินเสียงนิดหน่อยเนี่ยหน่อยเด้อ มัน ลูกเขยลาวแหละครับ
มันนอกสนแรงสนง่ายดิ
อืม อืมมันก็ส่วนแรงส่วนงานแหละเด็กมีเด็กเด็กหน่อยเนาะ จังว่าแหละ เอาเฮ็ดกินแบบมืดๆเลยพี่น้องค่ำแล้ว ใส่ผักเต็มเลยพี่น้องเต็มหม้อยาเลยหม้อน้อยโพดบ่นี่ อึ๊บอืมปิดไว้ อยู่แบบมืดมืดมันค่ำแล้วมันมืดแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้กิน ถ่ายคลิปก็ตามเวลาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ หวดใบเก่า หมอใบเก่า <laughs> ครับหนึ่งเข่าอยู่ นี่ก็หนึ่งเข่าแล้วก็ หนึ่งปลา แต่มันผักสุกเข้ากับ รายการเลยโอ้ย เดี๋ยวรอจังหน่อยกันผักมันท่านได้เปื่อย รออีกหน่อยนึงครับพี่น้องโอ้ หมอคลาสสิกบ่ บ่มีฮอตบ่แนวหิวนี่นี่ต้องใส่ไม้กิ้มหมอ
มันเร็วแท้สองไม่ลูกเนี่ย
<laughs>
เอ
อืม คักคักพี่น้องเบิ่งนี่อันนี้เตาใหญ่เฮาเด้นี่ มีเตาน้อยเตาใหญ่นี่เตาย่างพิเศษ เตาย่างพิเศษก็มี เตาหนึ่งเขาก็มีเตาเฮ็ดกินก็มีนะครับคลาสสิกมากกระท่อมเฮานี่ <laughs> กระท่อม เขาเรียกว่ากระท่อมทำใจหลังเลิกงานครับ มานี่ก็ทำใจแหละ เมาไปทุกเที่ยแหละ ของแท้
นั่นดิแก้วยายอะนะ
เอา เขาเฮาก็สุกแล้วพี่น้อง ใส่เขาห่วยๆ เขาฮ้อน
หายไปไหนแล้วไปตอง
หลิวเตอร์หัวเฮาอีกแล้วครับพี่น้องใส่เขา <laughs>
จ้าจ้าจ้า
แล้วแล้วพี่น้องนี่ เบิ่งเบ้ย
เดี๋ยว
ใครว่าพี่น้องนี่เห็นปะ พวกน่ะ เห็นว่างามบ่พี่น้อง จัดไปพี่น้อง มามากินน้ำกันนี่ แซ่บ แท้นี่ แซ่บ สูตรเขยลาวครับปลานึ่งมะนาว มามา
ถามพี่เบนถามไทยว่าใครมาเอ็มแบบแบบนี้ เออใครมา เดี๋ยวต้องมากิน
เยือกเขาสิยีกมา
เปิดดูหน่อยไหมมกไหมเปิดเบิ้งดูเนี่ย
พอบ่จานนี่
ได้ เปิดเบิ้งเปิดเบิ้งเปิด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  โอ้ยเบิ้งหมกหมกฉี่ปลา
จานนี่พอบ่นี่
มีแหลมไปไหน มีแหลมไปไหนน่ะ
เอานะ
เออก็น่ะตั้งมาเลย
เบิ้งหมกฉี่ปลาสูตรไอ้ ไอ้นั่นเนี่ยสูตรใบเย้าครับ คุณว่าเฮ็ดไปทั่วทีปว่าซั่นว่า <laughs> ลูกผสมแล้วมาอยู่กับอีสานหลายก็เฮ็ดลูกผสมคือกันแหละครับ
แต่เผื่อว่าอีตู้
เออ
หนังเหนียว
อืมคนน่ะโอ้
กรอบเลย
มันจวดๆผมมันล้ำหน่อยทีนี้
เนาะ
ยิ้มคอ
โอ้ย คน
เอากระเด็นแล้ว
มามามาหมกขี่ปลากันคักนี่พี่น้อง เห็นปะ
ได้กินของกีปลาในมื้อสั้นเลยแต่นะ
พี่ไพ่ปังเหมือนยาซอยแล้ววะ
อิหยัง
นี่
ทางนี้เห็นยังนี่
มีดขาว
ทางนี้
แหลมมีดขาว
โอ้ทางนี้ก็ ย่างหมู
โอ้ตัวเหนือ
หั่นหมู
กินบ่ได้
พี่ไพ่ว่าไข่มะ แซ่บอีก เออไข่มะ เดี๋ยว
เลือกเอามีดมา
สองอันน่ะ
ของแท้เนาะสอนลาม
สอนล่ามยังไงหลิวตัวหัว บ้าสอนล่ามจังไงตัวนี้ เอาละ น้องอันนี้ หมกขี่ปลา ข้างลูกก็ให้ ผมมันลำครับครับ นี่ยอดพี่น้อง พี่น้อง นี่ พอลูกอ่อนเนาะ ท่านนี้เลยเวลาของพอลูกอ่อนนะครับ
จำอยู่พอพอพอแกคนเดียวสุดยอดแล้ว
ตอนนี้รถหนีพี่ไพ่พี่ไพ่รถแซ่บบอก
ใส่นี่เลย
อ๋อแม่
เป็นเอาแต่หน้าแก เออเอาแต่หน้าแก มาใกล้ๆเลย
เขยลาวพากินพาเที่ยว ขอจบคลิปเลยเพียงเท่านี้ ซอยกดไลค์กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อบ่ให้พลาดการติดตามนะครับ อ่าให้รับชมต่อไปนะครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ